โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
เดี๋ยวมาไม่ทันค่ะ
เสียงไอเบสโคตรง่วงอ่ะ
พี่แทนเดี๋ยวแบบว่า เหนื่อยอ่ะ
ขึ้นมาครับขึ้นมา
อ่ะเบนมันง่วงดิเพราะมันทำเสียง
แล้วแบบ
ให้สาว
แบบเหนื่อย
อ๋อมันต้องเมาไว้เลยแบบว่าเพิ่งกลับมาคุยกันเสียงไม่ได้แบบว่า
แบบ
แล้ว
อ่า
กำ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 
หูยมันดูนี่
กระเป๋าอะไรครับ
หาเดิมพันหูตึง
หนึ่งเก้าแปดเก้า
เหมือนพวกพวกแก่โลเพอะลูกโป่งมันอะ
บวกครับบวกครับตีนี้บวกร้อย
ลูกโป่งมันเหมือน
ฟังนะ
หนึ่งแปดเก้าเจ็ด
ตัสชาลีคิมบับ
เจ็ด
เลขอะไรนะครับ
หนึ่งแปดเก้าเจ็ดครับหนึ่งแปดเก้าเจ็ด
กี่ร้องกันอะ
เท่าไหร่นะพี่ชาย
หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นครับ
โห
อะไรพี่
แล้วคือคุยกันคืออะไรงานร้าน
อ่ะมีกันไม่ใช่หรอ
ฮะ
เยอะแล้วครับ
เห็นไม่อยาก
ร้านขายอะไรอ่ะ
ขายบอลอัปเกรดครับ
วันนี้ไม่ตีมเหรอเพื่อน
ว่าจะไม่นะวันนี้
พี่ชายเลขอะไรนะครับมันไม่มีอ่ะ
หนึ่งแปดเก้าเจ็ดครับหนึ่งแปดเก้าเจ็ด
ไม่ได้อะพี่ชาย
ไม่ได้เหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห แล้วดูรูปกู
คุณผู้ชายเขียน ไอ ดี อะไรไปครับ
หนึ่งแปดเก้าเจ็ด
ผมก็ ไอ ดี หนึ่งแปดเก้าเจ็ดเก็บได้ไหมครับ เป็นเป็นกิฟต์เงินสดได้ไหม
ได้ครับพี่ชายเดี๋ยวผมไปกดตังค์ครับ
ได้ครับ
เอามาให้หนูก็ได้นะคะ
คืออะไรครับเกล
อ้าวก็เขาให้พี่แทนด้วยได้ ให้หนูก็ได้ไงคะ เดี๋ยวรับแทนให้
มันเยอะอยู่นะครับล้านหกเนี่ย
ก็เดี๋ยวรับแทนให้ไงแล้วก็ให้พี่แทนอีกทีแต่ว่าหักเปอร์เซ็นต์นะคะ
หักเปอร์เซ็นต์ได้เหรอครับหักกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
หักยี่สิบเปอร์เซ็นต์หมายถึงพี่แทนอะได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือของเดียว <laughs>
เก็บได้ไหมครับโอเคครับ
เนี่ยพี่ชายของครับ
ขอบคุณมากครับ เอาเยอะไปหรือเปล่าครับให้พี่แค่ยี่สิบอ่ะ
เยอะเหรอคะ ไม่เยอะหรอกค่ะ นิดเดียวเอง
โอ้โห กูเห็นไอ้เคิร์ฟอยู่กับ
ระวังตัวจะอ้วนนะครับถ้าจะเอาเยอะขนาดนั้น
ว่าแล้ว มันไม่เคยจะ สูงสิงกับเพื่อนเลยแม้แต่นิดเดียวมันแต่งตัวใส่หมวกสีขาวน่ารักตะมุตะมิด้วยกัน
บอกว่าระวังตัวจะอ้วนนะถ้าจะเอาเยอะขนาดนั้น
ไม่ด้วยหรอก
ใจเย็นครับพี่
ตอนนี้แพทยิงกับหนุ่มพี่เคิร์ฟไม่บ่น
แล้วเดี๋ยวไม่ด้วย
โอ้ย
แล้วเหนื่อยอะไรครับหึ
น้อง มีใครมีใคร
พูดใหม่
ไหม
เหนื่อยเร็วเหนื่อยแบบว่า
เล่าวันนี้ไม่น่าหมด
แบบไม่อยากพูดอะแบบ
เฮ้ย
เร็วแบบเหนื่อยวันเนี้ย
เสียงเสียงไอ้ดาริวเหรอไอ้ดาริวมึงด่า
เสียงใครอะเสียงในหัวหรือเปล่า
นี่หัวปะ
เสียงในหัวปะ
เหนื่อยแบบไม่อยากพูด
เฮ้ยใครอ่ะ
คืออะไร
เนี่ย
ถ้าไม่พูดแล้วพี่จะรู้ไหม
แล้วแบบว่าแบบเร็วแบบว่าพูดมาทั้งวันแล้วแล้วเร็วไปร้องเพลงแล้วเร็วก็เหนื่อย
แล้วปกติเกลไม่ได้พูดทั้งวันเหรอครับ
หนูก็พูดทั้งวันแต่วันนี้ดูเป็นไรไม่รู้เร็วเหนื่อยอ่ะ
เขาร้องเพลงหรือเปล่าครับร้องเยอะหรือเปล่า
อาจจะเพราะเราไม่สบายแล้วเร็วก็ไปร้องเพลง
แพทร้าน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 มาแล้ว
รู้ว่าตัวเองไม่สบายแล้วทำไมไม่
ก็มัน
ไม่เล่นอะไรน้อยๆ
สนุกนี่นะมันมันตอนนั้นมันม่วน
มันม่วน
ไปนอนเล่นกับเมียหรือว่าไปทำอะไรพี่
ตอนนั้นมันสนุกแล้วก็ร้องเพลงเลย
แต่เหมือนเสียงเสียงจะดีขึ้นนะครับ
ใช่ เสียงดีขึ้นเพราะว่าหวัดไม่หวัดมันก็เป็นแต่มันเป็นน้อยแล้ว แต่เร็วรู้สึกแบบ แบบแบบแสบคออ่ะ แล้วเหนื่อยเหนื่อยอ่ะ
กินยาหรือยังหรือว่าหยุดกินแล้ว
ตั้งแต่ตอนนู่นอะเลิกกินแค่วันละครั้งเอง
แต่ไม่ค่อยอยากให้เสียงดีขึ้นเลยครับหายแต่ไข้ได้ไหมแต่เสียงเหมือนเดิมได้ไหม
คืออะไรหึคืออะไรเดี๋ยวเหอะ
เดี๋ยวให้อะไรครับ
คนหายดีไม่ชอบหรือไง
ก็หายดีก็ชอบครับ
พี่เผาพี่
ก็หายไข้อะชอบ แต่ว่าถ้าเสียงแบบ
เดี๋ยวผมมานะผมไปนอนก่อน
เสียงมันแมนหน่อยมันก็จะดูโตๆหน่อย
ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเหอะ
ไปติวอ่ะ
อะ
ชอบเสียงมันแมนเหรอคะ
ผมงงง
ใช่ครับอยากให้เกลเสียงแตกหนุ่ม
ลงไปเปลี่ยนชุดใช่ไหม
จะได้โตบ้าง
ผมบอกพี่แพทว่าถ้าเกิดใครขึ้นรถให้ให้เห่าเลยนะ
เห็นเป็นเด็กนานละ
ให้เฝ้ารถให้หน่อย เขาบอกถ้าคนขึ้นรถเดี๋ยวกูค้างเลยเขาอย่างเงี้ย คืออะไรวะ
เหลือมากต้องทำให้กูเป็นคนที่แย่ที่สุดเหลือมากบีมจะมาใส่ร้ายพี่อย่างนี้
โอ้ยเขาบ่นอะไรกันเนี่ยวะก็ไม่รู้
เหมือนกันเลยครับพี่เลยเปลี่ยนเสียงวอลมาละ
ปิดด้วยดีกว่า ปิดไปเลย ปึ้ง ปิดละ
ระวังโดนบ่นนะครับเรียกเราไม่ตอบ
ฮีเออเปิดนิดนึงก็ได้เปิดแล้วนิดเดียว
ปิดเสียงวอ
อู้มัน รู้ว่า อะไรเนี่ย พี่จิมรู้ได้ไง
ไม่หมายถึงพี่จัด
หรอ แล้วไป
ฮารูอ่ะเว้ยอยู่ปะมาแล้ว
ใครเรียกเหรอ
พี่แดนชอบเสียงแตกหนุ่มเหรอคะ
จัดจะปิดเสียงวอทำไมพี่
ใช่ครับ
เพื่อนเรียก
เกลดูหล่อดี
ทำไงล่ะพี่ปิดเสียงวอ
สวัสดีครับฟู่อะนะ
อืมไหนวันดีครับพูดสิ
สวัสดีครับฟู่ดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับเสียงดีขึ้นแล้ว
แล้วเจ็บคอแทนแล้วค่ะ ไม่ได้แป๊บนึงนะคะ แบบเดียวค่ะหนึ่งนาที
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เออ
เพื่อนตายเต็มเลยพี่
คุณค่ะ
ไปไหนเนาะไปปีนเสาไฟเล่นหน้าบ้านหรือเปล่า
คืออะไร
ไอ้วะแม่ง
ไม่ถ้ามึงเจออีแก๊งอีแก๊งลิตเติ้ลบอลเทนมึงตีมันตายมึงก็
อะไรนะคะเสาไฟอะไรใครเป็นเสาไฟ
มามารถมารถกูหน่อยไปเก็บรถด้วย
แพทย์บินครับ
เลย
น้องเร็วสั่งแล้วเขามาส่งแล้ว
ไม่ปกป้องกูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมานะพี่แท น
เต็มที่แล้วครับพี่
ขอเวลาสองนาทีสามนาที
ข้าวอ่ะ
ไปก็ได้
เอ้าคิดว่าไปแล้ว
เอาเมื่อกี้หนึ่งนาที
อ๋ออันนี้ไปอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับ
อันนี้ไปอีกอันหนึ่ง
อือฮึ
เดี๋ยวมานะ
แม่งไม่ใช่เรื่องเลยเว้ยเดี๋ยวชนแม่งใหม่หน่อย
มาช่วยแม่งมาช่วยหรือมาตายวะ
ก็ผม
อย่านินทานะ
นินทานะครับไม่เคยนินทาเกลหรอกนะ
มามึงก็ไม่ถึง
ยกปุ๊บโดนแก้ปั๊บกินรีเฟกเป็นอาหารหรือเปล่า
มารับดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หาแม่มึงเหรอ
เมื่อกี้คงจะเป็นเสาไฟรอบนี้อาจจะเป็นต้นโพหน้าบ้าน
มีใครจะมารถพี่โก้ไหมพี่ อยู่สแควร์
จบแล้วจบแล้ว จบแล้ว เอ้าไอ้บีมหลุดอีกแล้ว อะไรของมันวะ
จุดไหนไม่รู้
อะ อะไรนะ
จุดไหน
ยังไม่ได้ไปเลยเบสเลือกดิเดี๋ยวตามไปไอ้บีมมันหลุดรอบีมอยู่
โอเค งั้นก็คงต้องเป็นที่ซื้อที่ปลูกต้นไม้อะ
ใช่
พี่ว่าปะ
ใช่เจอกันที่
ไปนานจังต้นโพมันสูงนะ
คงไม่ปล่อยให้นอนเนาะ
ไม่ไม่ไม่รอ
ลองปีนต้นนี้ดูไหม
ผูกฉันไว้แต่ไม่เคยร้อนนะ
หรือเป็นต้นมะพร้าวข้างหน้าดี
พี่แทนพูดอะไร บอกเกลมาเดี๋ยวนี้เลยนะด้า อุ้ยชาเย็นอร่อยมาก I love ร้านนี้ให้ไปเลยห้าดาว
แลนม่วงหึมๆเลยครับตอนนี้ คนเยอะมาก
โม้แล้วเกลไปปีนต้นโพเกลปีนต้นกล้วย หน้าบ้านมั่วแล้วรู้ไม่จริงนี่ว่า ต้นโพไม่มีนะ มีแต่ต้นกล้วย เอวจะหักแล้วเหรออือเอ๊ะแหมพอเกลไม่อยู่แล้วก็ทำอย่างนี้นะ หนูพยายามดูดาวอ่ะดาว ไอแต่หนูไม่รู้ว่าของอย่างอื่นมันอร่อยไหมนะ นี่แต่น่าอร่อย น่าอร่อย น่าจะ
ชอบเลยพี่โล
บีมันตีหลังมึงแล้วมันตายเองนะกูเห็นเมื่อกี้
ก็กินได้อืมขอกินก่อนแล้วกันให้พี่แพรรอไปก่อน
มึงกูซ่อมจะเสร็จแล้วให้กูแคนบ้าง มึง มึงกูซ่อมเสร็จแล้ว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 
หนูพยายามดูดาวร้านไหนดาวเยอะๆสั่งร้านนั้นเลยนะ อร่อยมาก พรุ่งนี้อยากกินข้าวหมูทอดอ่ะ หนูสั่งเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีชาเย็น แล้วก็คอฟเฟิลสั่งคอฟเฟิลมาสามชิ้นน่ะ
ร้านมือสองเลย
กินเยอะไปปะคือหมดแรงอ่ะทุกคนอันนี้เรื่องจริงนะหมดแรงจริงๆอ่ะ เพิ่มพลังแป๊บ โลกฉันไว้แต่ไม่เคยรดน้ำทีหลังเดี๋ยวไม่ร้องแล้วเกล
ไอ้ผู้นำเก่ามันน่าจะมึนไอ้ตัวตัวอ้วนเลย
คือชอบฝืนตัวเอง
ไป
ไอ้พี่จิมพูดว่าอะไรนะ
ไปไม่มีอะไรนะครับน้องวิ
อืมสั่งขี้มูกวันหนึ่งหมดแรงอะอยากปีนเขาอะพี่แทนปีนเขาไหม
อย่างเลื่อน
พี่แอนนินทาเดียวเหรอ
นินทาอะไรครับ
ไม่รู้เห็นเดียวจามไม่หยุดเลย
สองสอง
เอ้าเวลาเกลโดนนินทาเกลจามด้วยเหรอครับ
อืมใช่
ไม่อาบน้ำ
ทำไมมีจักรยานอยู่ตรงนั้นน่ะ
มันมันบาครับ บาจากสเก็ตบอร์ด
แล้วมัน นั่งได้ไหม
นั่งได้ปั่นได้ด้วยเกลอาบน้ำหรือยังครับ
ยังไม่อาบเลย
อืมก็น่าแหละครับยังไม่ได้อาบน้ำ
อะไรเดี๋ยวอาบแล้วเดี๋ยวอาบแล้วค่ะพี่นินทาเดียวใช่ไหม
พี่ไม่ได้นินทาเกลครับเป็นเพราะเกลเป็นไข้หรือเปล่า
ไม่ใช่อ่ะถ้าเป็นไข้มันต้องจามแบบว่ามันต้องจามหลายทีแต่นี่จามสองที
จามสองทีแปลว่านินทาเหรอครับ
อืมจามสองทีคนนินทาจามหนึ่งทีแปลว่าพี่แทนไม่อาบน้ำถ้าจามหลายๆทีก็แปลว่าเป็นหวัดแล้วค่ะเร็วจามสองทีไงว่าพี่แทนนินทาเดียวดุอ๋อมีคนนินทาคนแถวนี้ไหมนะใช่ไหม
จามสองทีจามสองทีแปลว่าโอ๊ย
อุ้ย
พี่ครับโอ้ยขอโทษครับพี่
อ้าวไม่เป็นไรครับ
ขอโทษครับผมคนผมไม่โหลดขอโทษครับพี่
ครับจามสองทีแปลว่าเกลเป็นไข้
อุ้ยตกใจตามสองทีแปลว่ามีคนนินทา
สภานี่ต้องไปทุกคนไหมเนี่ย
ไปทำไมอะคะ
สภาเรียกอะครับ
เรียกพี่เหรอ
ไม่รู้เรียกเพราะอะไร เรียกแก๊ง
พี่ไปสิเดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วย เดี๋ยวไปด้วยได้ไหมอะ หรือว่าเขาห้ามไป
ได้ ไม่ห้ามครับไปยืนฟัง
นั่งฟังได้ไหมคะ
นอนฟังยังได้เลยครับ
<laughs> นอนฟังได้ด้วย
คนเขานอนกันเยอะแยะครับ
ก็จริงนะ เวลาไปสภาก็มีคนนอนฟัง ฮึมเหรอคะ
ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรเหมือนกันครับ
แก๊งพี่จริงปะเนี่ย
เบสจะมาแล้วยัง ไอเบสมึงจะมาแล้วยัง
เฮ้ยผมถึงแล้ว โอ้โห นอถึงก่อนแท้ๆ
โผล่หัวมาดิ